สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เฮาจะมาเข้าหาบทเรียนบทที่แปดได้จื่อไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจใหม่ ข้อที่สองของบทที่แปด มีอยู่สามตั้งตีป้อมของศัตรู ที่มันจะมาตั้งอยู่ในกำกึดจิตใจของเฮาได้ อันที่หนึ่งก็คือผ่านตั้งสิ่งแวดล้อมและก็สิ่งที่อยู่อ้อมข้างเฮานี่ เฮาก็ได้เห็นฮู้แล้วแหละว่าการที่เฮาจะหื้อน้ำหนักไปตั้งไหนหรือว่าเฮาจะเจอไปตั้งไหนมันได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันอยู่อ้อมข้างเฮานี่สิ่งที่โลกนี้ได้เอาหื้อเฮาไว้หั่นถ้าว่าโลกอันนี้มันหื้อกามาซังเฮาก็จะหื้อกาอันนั้นเหมือนกับโลกหื้อหั้นเหมือนกัน สิ่งที่อยู่อ้อมข้างเฮานี่บ่แม่นจะเป็นตั้งแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆไปถึงปึกถึงเสิ่งนี่ก็มันก็มีผลต่อความคิดจิตใจเฮาเหมือนกันเนาะบ่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนที่ครอบครัวเฮาที่เฮ็ดเวียกที่เฮ็ดการของเฮาก็เหมือนกันเนาะพี่น้องลองคิดเถมใส่ตัวเก่าเบิ่งเนาะถ้าสมมุติว่าโตเฮานี่เกิดอยู่ในเฮือนครอบครัวที่มีคนติดเหล้าแล้วครอบครัวนั้นมีลูกชายสามคนปัญหานั่นก็คือว่าปอหั่นก็ได้เกิดมีการกินเหล้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความรุนแรงในครอบครัวก็ก่อขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้นก็มีการตบตีต่อยเสียงดังผิดเถียงกันหลายขึ้นเรื่อยๆ เมื่อใดก็อย่าที่ปอหั่นไปเมาเหล้าบอกเฮินมาเมื่อใด ลูกตึงสามก็จะมีวิธีในการรับมือกับการที่ปอเมามาหั่นแต่ละเตือนบ่เหมือนกันลูกกุนเก่าหั่นเขาบอกว่าถ้าคันถ้าปอหั่นเตะเฮานะเฮาสิเตะอีพอขึ้น อันโตนี่นี่ก็หมายความว่า เขานี่พร้อมที่จะมีเรื่องได้เสมอ แล้วกุนที่สองมันก็มีการรับมือเหมือนกันแต่ว่ามันแตกต่างออกไปก็คือว่ากุนที่สองนี่อีถามว่าปอคันปอข้าได้สั่งบอกเน้อข้อยจะไปเอามาหื้อเอง แล้วกุนที่สามหั่นซ้ำแตกต่างออกไปอีกกุนที่สามนี่คันปอได้ปอกมาหันปอเมามานี่ก็นี่แล่นไปเซิงเลยบ่หื้อปอหัน หลังจากนั้นก็ซาวปีผ่านไป ปอได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ ลูกชายตึงสามนี่ได้ก็ได้เติบใหญ่ขึ้นมาเป็นกุนใหญ่ เมื่อสามกุนนี่ได้จบกับปัญหาหรือว่าได้เจอกับปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเขานี่ พ่อแม่พี่น้องคิดว่าเขานี่จะมีการจัดการกับปัญหานั้นได้แบบใด หรือว่าเขาสามกุนนี่จะใจวิธีทางใดในการแก้ไขปัญหาของเขา มันก็เป็นไปได้ว่าลูกกุนที่หนึ่งนั่นหากเมื่อหากที่เขาเจอปัญหาหยังก็ซาเขาก็อาจจะต่อสู้กับปัญหานั้นแล้วก็จะคิดจะเอาชนะปัญหาตัวนั้นแล้วกุนที่สองเมื่อเจอปัญหาก็อาจจะเก็บปัญหาไว้เก็บเงียบไว้พยายามหาทางประนีประนอมกับปัญหาหั้นบ่จัดการกับปัญหาหั้นให้มันเด็ดขาดแล้วกุนที่สามนี่แน่นอนเลยพ่อแม่พี่น้องคันเจอปัญหานี่กุนที่สามนี่ต้องแล่นหนีปัญหาแน่นอนนักจิตวิทยา เปิ้นนี่ได้ฮ้องการกระทำของสามกุนนี่ว่ากลยุทธ์ของการป้องกันตัวเก่า แต่ว่าเฮาจะฮ้องมันง่ายๆเนาะว่าเป็นป้อม มาเทมอันที่สองพ่อแม่พี่น้องที่สามารถเฮ็ดให้ป้อมมันอยู่ในจิตใจของเฮาได้หั่นป้อมที่ว่านี่มันจะอยู่ได้ก็ผ่านตั้งสิ่งที่มันได้กระทบกระเทือนจิตใจของเฮานี่ เหตุการณ์ที่ข้อยกำลังสิว่าถึงนี่มันบ่ได้หมายความแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดซ้ำๆไปซ้ำมาอยู่อย่างเดียวก็บ่ใช่ ซ้ำเติมนี่เหตุการณ์มันก็เกิดแต่เทื่อเดียวแต่มันเป็นการเกิดที่มันใหญ่ หมายถึงว่าปึ้งเดียวแล้วก็เฮ็ดให้กุนๆนั้นได้สร้างป้อมมันขึ้นมาเลยก็เป็นไปได้ ตัวอย่างเนาะการที่ถูกข่มขืนเนาะการที่เฮาได้เสียคนที่สำคัญในครอบครัวไปเนาะ เหตุการณ์พวกนี้นะเนาะมันก็เป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่สามารถเกิดขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้ป้อมมันเกิดขึ้นได้ทันทีก็เป็นไปได้พ่อแม่พี่น้อง ตัวอย่างว่าถ้าสมมุติว่าเฮาเคยถูกไผก็อย่าได้ทำร้ายร่างกายเฮาได้บุบได้ตีเฮามาเมื่อก่อนเมื่อเมื่อเก่านะเฮาก็จะพ้อตัวเก่าว่าเป็นเหยื่อให้เขาได้กระทำกับเฮาอยู่เสมอ ในเมื่อเก่านี่อาจจะแม่นพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเฮานี่ได้เป็นเหยื่อของเขาสู้กับเขาบ่ได้นี่แม่นอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ตั้งนะตั้งแต่ที่เฮารู้จักพระเจ้ามาเนี่ยนะเฮาจะบ่เป็นแบบนั้นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง บางกุนนี่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับผีสางนางไม้ ก็เลยเกิดให้ตัวเก่าอันย้านโกในความมืด แล้วในเวลาที่เขาได้อยู่ในความมืด เขาก็เกิดมีความย้านโกแล้วก็กึดไปต่างๆนานาเฮ็ดให้เขาหั่นอยู่บ่ได้ ซ้ำเตอนี่ป้อมโตที่ข้อยว่านี่มันก็บ่ได้เกิดขึ้นพร้อมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหั่นเลยนะ แต่มันอาจจะเกิดหลังจากที่เฮาได้จูบกับเหตุการณ์ใหญ่ครั้งนั้นแล้วและหลังจากนั้นเฮาก็ได้รับเอาคำขี้ตั๋วหลอกลวงหั่นเข้ามาแล้วเอาตัวนั้นมาสร้างเป็นป้อมตัวอย่างถ้าว่ามีแม่หญิงคนหนึ่งถูกผู้ชายทำร้ายร่างกายเขาทุบตีเขาเนาะบางคนเขาก็กึดว่าผู้ชายนี่เหมือนกันซ้ำเลาะมีกามักบุบมักตีแม่หญิงเลาะแล้วก็เถมผู้ชายนี่เป็นคนดีซ้ำอันนี้แหละที่ข้อยว่าน่ะที่ว่ากำหลอกลวงหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ย้อนเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเนาะแม่หญิงคนนี้ก็เลยมากึดว่าผู้ชายนี่มันดีซ้ำเหมือนกันซ้ำนี่ย้อนว่ามันจะนี่อันนี้เป็นคำขี้จุหลอกลวงหลังจากเกิดเหตุการณ์ พ่อแม่พี่น้องถ้าเฮาฟังเทมเฮาก็เป็นตาเห็นใจอยู่กับกุนหญิงกุนนี้เนาะแต่สิ่งที่เขาได้กึดได้เจอมันจะนั้นว่าผู้ชายนี่มันดีตึงซ้ำตึงปึกตึงเสงนี่อันกำนี่ก็บ่แม่นความจริง ซ้ำกุนนี่เคยมีประสบการณ์ผีเข้าผีสิงอาจจะเคยจอยโตเก่ามันได้ดิ้นได้ไปมามันได้ลุกจากที่นั่งที่นอนได้มีประสบการณ์มาเป็นปีๆเขาก็อาจจะเคยคิดว่าโตเขาหันมีสิทธิ์อำนาจแล้วก็คิดว่าผีหันอยู่เหนือเขาต่าวจนว่าเฮานี่ได้เปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจใหม่แล้วก็ได้หูถึงความจริงเกี่ยวกับตัวเก่าเฮานี่เพราะว่าเฮานี่เป็นลูกของพระเจ้าแล้วพระคัมภีร์หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สี่ได้บอกไว้ว่าเพราะว่าผู้ที่สถิตอยู่ในตัวท่านหันยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลกนี้ให้พ่อแม่นี่คิดถึงเรื่องความเก่าความหลังในสถานการณ์ใหม่คิดเป็นในแบบใหม่บ่ว่าเหตุการณ์สังที่เคยเกิดขึ้นกับเฮาบ่ดีหั่นนะเฮาสามารถที่คิดกับมันได้อยู่ในฐานะใหม่เมื่อก่อนนี่เฮาอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งเดี๋ยวนี้เฮาย้ายมาอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งแล้วเฮานี่กลายมาเป็นลูกบริสุทธิ์ของพระเจ้าแล้วมีคริสเตียนคนไหนที่ว่าเหตุการณ์ร้ายแรงจะดึงเขาไว้ให้อยู่ที่เก่าได้พระเจ้านี่บ่ได้เปลี่ยนแปลงอดีตของเฮาพ่อแม่พี่น้องแต่พระเจ้านี่ให้เสรีภาพในการที่เฮาจะเดินออกจากอดีตของเฮาได้แล้วก็ก้าวไปในทางของพระเจ้าด้วยความมั่นใจและก็มั่นคงอันที่สามที่ป้อมนี่อีได้ตั้งอยู่ในตัวเฮาแล้วก็แข็งแรงในตัวเฮาได้นะก็คือเมื่อเฮาได้ยอมการการต่อสิ่งหลอกลวงแล้วก็สิ่งในการทดลองเมื่อเฮายอมแพ้กับการถูกทดลองยอมยามใดก็ยอมการยามใดก็ยอมการเหมือนจะนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องตัวอย่างกุนกุนนึงเขาย่านโกผีแต่เขาก็ยังเทมหนังผีอยู่ความจริงก็มันใจเหลืองอีดีอยู่แล้วนะพ่อแม่พี่น้องอีไปเทมหนังผีให้สังทั้งๆที่ว่าเป็นกุนย่านผีอยู่แล้วก็ย้อนว่าเกิดความกดดันจากหมู่จากกูว่าเอ๊ะมึงซะเป็นจะหนีมึงย่านผีจ้ามึงใหญ่ต่อควายแล้วมึงยังย่านผีอยู่วะก็ย้อนกำอู่กำว่าเหมือนจะนี่ที่ถึกว่าใส่เขาก็เฮ็ดให้ป้อมที่อยู่ในใจของเขาอั่นก่อโตขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆย้อนว่าเขายอมถูกกันล่อลวงบางกุนก็มักที่จะเบิ่งหนังโป๊หนังดีบางกุนก็กินยาสูบกินยาหมาก็เฮ็ดให้ป้อมที่อยู่ในใจหั่นเพิ่มขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นติ๊กๆเฮาหันอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกำกึดแม้แต่หน่อยเดียวนะที่เก่าๆตั้งแต่แรกนะถ้าสมมุติว่าเฮาพร้อมที่จัดการมันนะเฮาเฮ็ดมันปุ่นออกจากเฮานะมันก็สามารถสะสมสะสมเข้าไปก่อโตขึ้นไปให้เฮาหั่นได้เฮ็ดออกมาเป็นการกระทำที่บ่ดี จากกำกึดกลายมาเป็นการลงมือเฮ็ดแล้วก็การที่เฮาได้เฮ็ดจุมือจุมือจุมือนะมันก็จะกลายมาเป็นนิสัยแล้วก็สันดานแล้วถ้ามันเป็นมาสังที่เฮาเป็นนิสัยของเฮาแล้ว เฮ็ดมันมันเข้ามันเข้ามันก็จะกลายมาเป็นป้อมที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงที่สุดอยู่ในใจเฮาไว้ ซาตานพยายามที่จะจุให้เฮานี่เจอตัวมันอยู่เรื่อยๆอยู่เสมอพ่อแม่พี่น้องมันเอามาสั่งมาหล่อเฮานี่จุแม่พี่น้องว่า มันก็เอาบาปเก่าๆของเฮานั่นแหละที่มาจุเฮาให้เฮาหั่นอยากที่จะไปเฮ็ดมันตึม เพราะว่ามันต้องการให้ป้อมที่อยู่ในใจเฮาหั่นแข็งแกร่งแล้วก็ในเมื่อมันมีที่อยู่ในใจเฮาแล้วนะสิ่งที่มันจะเฮ็ดต่อไปก็คือมันจะเฮ็ดให้เฮาหั่นก่อเกิดให้เฮาหั่นหมดหวังสิ้นหวังสร้างกำกึดที่ท้อถอยออกมา ในพระคัมภีร์ได้ว่าไว้อย่างชัดเจนว่า ทางออกของกำหลอกลวงหันนี่มีไว้แน่นอน มีกำพยานพยานหนึ่งเนาะมีทหารคนหนึ่งได้เว้าไว้ว่าถ้าหากว่าเขาได้จูบหรือว่าจัดการศัตรูของเขาได้หรือว่าเขาจับได้อะนะเขาจะบ่พาศัตรูของเขาหั่นปอกไปเฮือนเขาเขาจะบ่เฮ็ดแบบนั้นแต่เขาจะพาเอาอันศัตรูของเขานี่เข้าไปหากรมกองของเขาแล้วก็หื้อกุนที่มีอำนาจเหนือกว่าเขาหั่นจัดการ เขาจึงจับเอากุนหลายหันมาไว้กับเฮือนเขาแน่นอน อันนี้ก็หมายความว่าเนาะถ้าเฮาฮู้ว่าอันไหนที่มันเป็นป้อมที่อยู่ในใจเฮาอะนะ เฮาจะจัดการกุนเดียวเนาะเฮาฮู้ว่ามันเป็นป้อมอยู่ทางในใจเฮาแต่ๆเฮาก็จัดการกุนเดียวแต่เฮาจะเอาป้อมตัวนี้นี่นะไปมอบมือพระเยซูมือพระเจ้าของเฮาหั่นจัดการป้อมนี้ออกไป ถ้าสมมุติว่าเฮาเตียวตั้งไปให้ไปโซนนะตั้งปืนนะตั้งอันขี้เปื้อขี้ตมมันจะนี่นะ ถ้าว่าเฮาไปแล่นผ่านไปนี่มันจะเป็นห้องยางรถไว้มันจะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าเฮาแล่นหลายต่อหลายเตอแล่นเข้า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 หลายต่อหลายเตอนี่มันจะเป็นห้องตีนรถหั่นลึกเข้าลึกเข้าหลายๆเตอมานี่แล่นผ่านห้องนี่นี่จับพวงมาลัยก็ตึงไปได้นะเพราะว่ามันเป็นห้องตีนรถมันอยู่แล้วนี่เนาะเฮาก็เตียวได้มันจับพวงมาลัยกำพวงมาลัยก็ได้ มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าเส้นทางที่ข่อยว่าหอมเดียวนี่มันพาไปหาความถูกต้องนี่ แล้วป้อมที่ข่อยว่ามาก่อนหน้านี้หั่นนะมันก็เป็นเหมือนเส้นทางที่ข่อยว่านี่เหมือนกันเนาะเป็นห้อง ขี้เปอะเหมือนกันเป็นห้องตั้งเตียวเหมือนกันเนาะแต่มันเป็นป้อมตั้งป้าเฮาไปตั้งที่มันดีพ่อแม่พี่น้อง ถ้าหากว่าเฮาตั้งอกตั้งใจเป็นหักพวงมาลัยเป็นตั้งรถของเฮาแต่ๆนะ แล้วเฮาหันปล่อยพวงมาลัยไปนี่ ตีนรถมันก็จะเหยียบตั้งเก่าหันห้อยเก่าหันไปชีวิตของเฮาก็จะไปในตั้งที่มันดีไปติ๊กๆไปแต้วๆนะพ่อแม่พี่น้อง แล้วผลสุดท้ายเฮาก็ก็จะไปอยู่จุดที่เฮาบ่อยากอยู่มัน ปัญหาของป้อมที่ว่านี่นะเนาะมันจะซักจูงใจเฮานี่ไปในตั้งที่กำกึดของเฮาที่กึดมันดีมันถูกต้องหั่นมันจึงเฮ็ดให้เฮาหั่นรู้สึกว่ามันถูกต้องกับความจริง สำกุลนี่อาจจะรู้สึกว่าตัวเก่านี่ถูกปฏิเสธจากคนอื่นอาจจะบ่ถูกคนอื่นยอมรับแต่ความจริงเหตุการณ์จริงอาจจะบ่เป็นแบบนั้นก็ได้แต่กุนกุนนั้นมันรู้สึกไปแบบนั้นแล้วก็กึดไปแบบนั้น ซ้ำเตอนี่เฮาอาจจะรู้สึกว่าโอ้ตัวเก่านี่หมดหวังละมันสามารถที่เปลี่ยนแปลงตัวเก่าได้ละ เป็นกุนดีนี่มันได้แล้ว แต่ความหวังหั่นมันได้หมดไปจากตัวเฮา ความรู้สึกของเฮาอาจจะรู้สึกแบบว่ามันสามารถที่จะออกจากบาปตัวที่เฮาได้เคยได้เฮ็ดไว้หั้นได้ แต่ความจริงแล้วมันใจว่าเฮาหลุดออกมามันได้เนาะเฮาสามารถที่จะออกอันได้มันเป็นแค่คำขี้จุจากป้อมที่เฮาสร้างขึ้นมามันเป็นแค่ความรู้สึกของเฮาที่มันสร้างขึ้นมาให้เฮาคิดไปแบบนั้นบ่ได้ เพราะว่าเฮานี่มีกูอย่างที่มันจำเป็นที่สามารถที่จะพาเฮาออกจากจุดๆนั้นได้ ถ้าเฮายังเทมตัวเก่าว่าเป็นกุนจานั้นว่าเป็นกุนที่บ่สามารถออกจากจุดนั้นได้นะเฮามีทางที่เป็นกุนใหญ่แล้วก็เป็นสาวกที่เกิดผลในพระเจ้าได้ พี่น้องที่ฮักทั้งหลาย ในวินาทีที่เฮาหันมาเจอในพระเยซู มีกุนไหนที่จะมาคาดหวังว่าพ่อแม่พี่น้องจะเป็นกุนใหญ่เลยกำบดิบบะเดียวมันใจพ่อแม่พี่น้องเนาะมีไผจะมาคาดหวังมันจะนั่นหรือว่าอีเป็นกุนใหญ่เลยอีเป็นกุนที่เติบโตใน ตั้งของพระเยซูเลยบัดเดียวเลยมันบ่มีไผกึดมันจะนั่นแล้วก็คาดหวังมันจะนั่น แอ้น้อยเกิดใหม่ก็ต้องได้กินนมก่อนจนเต้าได้กินข้าว แต่ว่าถ้าแอ้น้อยกุนนั้นมันยอมใหญ่สักเตอหรือว่าโตนี่ใหญ่แล้วเฮ็ดเหมือนแอ้น้อยอยู่มันก็จำเป็นตาเถียมเป็นตาต้องกะ เดี๋ยวเขาก็อีว่าหังเฮาแอะว่าเฒ่าแล้วก็ยังเฮ็ดโตเหมือนแอ้น้อยอยู่นี่ คริสเตียนทุกคนนี่สามารถเป็นคริสเตียนที่แก่แล้วได้ เพียงแต่ว่าเฮาเจอมาดนแล้วก็มันก็สามารถเฮ็ดให้เฮาหันเป็นกุนแก่ได้ แล้วก็คริสเตียนกูกุนก็สามารถเป็นคริสเตียนที่เติบโตเป็นกุนใหญ่ได้แต่มีหลายกุนที่บ่ได้ไปฮอดจุดนั้น แต่คริสเตียนที่แก่แต่บ่ได้เป็นคริสเตียนที่มันเติบโตก็บ่ย้อนสังพ่อแม่พี่น้องย้อนว่าบ่ฮู้ว่าตัวเก่านี่สมควรอีจัดการกับป้อมของตัวเก่าได้แบบไหน ถ้าฮอดบทต่อไปตอนต่อไปนี่เฮาจะมาเถมฮอดว่าการจัดการป้อมของเฮานี่ควรเฮ็ดจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็เดินทางมาฮอดช่วงพักหื้อกึดพ่อแม่พี่น้อง เฮาฮู้ว่าคริสเตียนกูกุนเฮานี่สามารถเป็นคริสเตียนที่แก่หรือว่ามีอายุได้ เพียงแต่ว่าเฮาใจเวลามันผ่านไปผ่านไปผ่านไปจุมื้อจุมื้อเฮาก็อีเป็นคริสเตียนที่แก่ได้ แต่ความจริงก็คือว่าเฮาคนที่เจอกูกุนนี่นะสามารถที่จะเป็นคริสเตียนที่เติบโตแล้วก็เกิดดอกออกผลได้ คือเฮานี่ใจชีวิตที่เป็นอิทธิพลที่ดีต่อกุนรอบข้าง หลายกุนก็ไปบ่ฮอดจุดนั้นข่อยบ่ฮู้ว่าพ่อแม่พี่น้องนี่คิดแบบใดเนาะแต่สำหรับตัวข่อยนี่ข่อยคิดว่าข่อยบ่อยากเป็นเพียงแต่คริสเตียนที่มันแก่เฒ่านะข่อยนี่อยากเป็นคริสเตียนที่มันเติบใหญ่แล้วก็เกิดผลแล้วก็เติบโตในทางของพระเจ้า ใจชีวิตที่ต่างจากเดิมเนาะช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกับพระเยซูอยากเฮ็ดเพื่อพระเยซู ถ้าพี่น้องรู้สึกเหมือนกันว่ามันอยากที่จะเป็นคริสเตียนเฒ่า ฉะนั้นเฮาก็มีความจำเป็นที่จะต้องได้มาเทมเบิ่งโกดเบิ่งว่าป้อมที่อยู่ในจิตใจของพ่อแม่พี่น้องหั้นนะ ที่เฮาเคยเจอตั้งติมดีมาตั้งผิดมาเกี่ยวกับตัวเก่ามันมีสังแดแล้วก็เฮาก็อีมาทำลายมันให้มันหมดไปจากตัวเฮาพี่น้องลองย้อนถามตัวเก่าเบิ่งดูว่าตัวพี่น้องเคยมีป้อมแบบไหนเนาะ พี่น้องเคยสวะพวงมาลัยแล้วปล่อยให้ไปตั้งเก่าติ๊กๆบ่หรือว่ามีกำกึดไหนที่เคยเป็นป้อมของพ่อแม่พี่น้องอะนะให้พี่น้องกึดเถมดีๆ ที่เคยกึดดีต่อตัวเก่าอะนะ ให้พ่อแม่พี่น้องไปกึดเถม